ร่างกายที่มันสอดคล้องกับจิตใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน เรียกได้ว่าเราจะมีชีวิตที่มันสมบูรณ์แล้วมันทางด้านจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะ มันเป็นตัวเราจริงๆ ไม่ได้รู้สึกว่าเวลาเรามองมองไปบริเวณจุดนั้นนะคะมันรู้สึกแบบขัดแย้งในใจอีกต่อไปแล้ว ไม่ใช่ว่าทำเพราะว่าสังคมเนี่ยเป็นตัวเหมือนแบบมีส่วนกำหนดให้เราทำหรือว่าเพื่อนอยากให้ทำหรือว่าผู้ชายอยากให้ทำเหมือนมองว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวกำหนด ชีวิตตัวเองค่ะว่าเราอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไง สวัสดีค่ะ เอิร์ธ ณัฐพัชร ไวยชนะนะคะ รองอันดับสอง Miss Tiffany สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โรงพยาบาลกมลนะคะ เอิร์ธก็จะมาทำการผ่าตัดแปลงเพศค่ะ ก็สำหรับเอิร์ธเนี่ย เอิร์ธได้ยินชื่อเสียงของโรงพยาบาลนี้มานานมาก แล้วก็คิดว่ามีคนที่มีชื่อเสียงหลาย ๆ ท่านเนี่ยให้ความ ยอมรับแล้วก็ไว้ใจสถานที่แห่งนี้ค่ะ ส่วนตัวเองเนี่ยก็มีคนรู้จักที่เคยมาใช้บริการที่นี่เหมือนกัน ก็เลยค่อนข้างเชื่อใจค่ะว่าที่นี่เนี่ยจะให้บริการที่ดีที่สุด จากตัวเองนะคะก็ได้ศึกษาข้อมูลมาแล้วค่ะว่า ในการแปลงเพศนะคะมีมีหลากหลายวิธี แต่ว่าในสำหรับตัวเองเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่เป็น SRS ทู นะคะ นั่นคือการใช้ผิวหนังบริเวณองคชาตแล้วก็หนังอัณฑะเนี่ยมาใช้ทำให้เปลี่ยนแปลงเป็นอวัยวะเพศหญิงค่ะ ค่ะ ก็สำหรับความรู้สึกในวันพรุ่งนี้ที่จะผ่าตัดแปลงเพศนะคะ ก็บอกตามตรงว่าตื่นเต้น แต่ว่ามากกว่าความตื่นเต้นเนี่ยคือความดีใจมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงข้ามเพศเนี่ยก็รู้สึกว่าการที่เราได้มีร่างกายที่มันสอดคล้องกับจิตใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน เรียกได้ว่าเราจะมีชีวิตที่มันสมบูรณ์แล้วมันทางด้านจิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะยังไงก็ฝากติดตามสำหรับการเข้ารับการผ่าตัดแปลงเพศของเอิร์ธด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอิร์ธ ณัฐพัชร ไวยชนะนะคะ รองอันดับสอง Miss Tiffany สองพันยี่สิบสอง ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็นการตรวจ follow up การผ่าตัดผ่าตัดแปลงเพศไปนะคะ ซึ่งเอิร์ธเนี่ยผ่าตัดแปลงเพศได้ประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ หลังจากแปลงเพศไปรู้สึกว่า happy กับ ชีวิตมากกว่าเดิมมากๆเลยค่ะรู้สึกว่าเวลาส่องกระจกหรือว่าใช้ชีวิตในประจำวันเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นตัวเราจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าเวลาเรามองมองไปบริเวณจุดนั้นนะคะมันรู้สึกแบบขัดแย้งในใจอีกต่อไปแล้วรู้สึกว่ารู้สึกว่านี่แหละคือตัวเราและเป็นชีวิตที่เรารู้สึกมันสมบูรณ์แบบแล้วก็เติมเต็มชีวิตเรามากๆเลยแล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมากๆไม่ไม่ว่าในเรื่องของการแต่งตัวหรือว่าการเข้าห้องน้ำทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการใช้ชีวิตในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งได้อย่างเต็มตัวเลยค่ะเรื่องเหนื่อยเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่สู่เรายังสามารถออกกำลังกายอะไรได้อย่างปกติแต่ว่าอาจจะมีรู้สึกว่าเคลื่อนไหวอะไรได้ช้าลงทำอะไรแบบช้าลงดูเหมือนเป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะคุณหมอเนี่ยก็จะแนะนำให้งดการเทคฮอร์โมนประมาณสองสัปดาห์แรกหลังแปลงค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถกลับมาใช้ฮอร์โมนได้อย่างปกติค่ะแต่ว่าก็ต้องมีการควรตรวจเลือดเพื่อวัดระดับฮอร์โมนอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะในฐานะที่เป็นนักศึกษาแพทย์นะคะแน่นอนว่าเราเนี่ยต้องมีการระวังในการเลือกใช้บริการทางการแพทย์อยู่แล้วค่ะซึ่งการแปลงเพศเนี่ยเป็นผ่าตัดใหญ่เอิร์ธก็มองว่าความปลอดภัยเนี่ยเป็นอันดับแรกที่เราต้อง concern ดังนั้นเนี่ยเอิร์ธจึงเลือกโรงพยาบาลกมลค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลเนี้ยเปิดมานานแล้วก็มีมาตรฐานในการรักษาค่ะแล้วก็ คุณหมอเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่ค่อนข้างมากในการผ่าตัดแปลงเพศค่ะเอิร์ธจึงเลือกที่นี่ค่ะแล้วก็มีเพื่อนหลายๆคนเนี่ยแนะนำมาด้วยค่ะว่าทำที่เนี่ยพยาบาลค่อนข้างดูแลใจใส่ดีค่ะเครื่องมือทันสมัยค่ะดังนั้นเลยมันค่อนข้างมั่นใจค่ะว่าถ้าเรามารับบริการที่นี่เนี่ยจะได้รับความปลอดภัยอย่างแน่นอนก็ต้องคิดดีๆค่ะเพราะว่าการแปลงเพศเนี่ยเป็นอะไรที่ทำไปแล้วมันไม่สามารถย้อนขึ้นกลับมาได้เมื่อเราแปลงไปแล้วเนี่ยชีวิตเรามันเปลี่ยนไปแน่นอนดังนั้นต้องคิดดีๆหาข้อมูลดีๆค่ะแล้วก็ถามตัวเองจริงๆว่าเราต้องการในสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่าไม่ใช่ว่าทำเพราะว่าสังคมเนี่ยเป็นตัวเหมือนแบบมีส่วนกำหนดให้เราทำหรือว่าเพื่อนอยากให้ทำหรือว่าผู้ชายอยากให้ทำเหมือนมองว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวกำหนด ชีวิตตัวเองค่ะว่าเราอยากให้ชีวิตเราเป็นยังไงไม่ได้เชิงว่าภูมิใจแต่ว่ารู้สึกว่าคิดถูกมากกว่าที่ทำถ้าย้อนเวลากลับมาได้ก็ก็ยังทำเหมือนเดิมแน่นอนค่ะเพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆที่เรามาผ่าตัดในครั้งนี้มันเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยทำให้เรามีความสุขกับชีวิตที่เราเลือกเดินมากยิ่งขึ้นค่ะบรรยากาศในห้องผ่าตัดตอนนั้นรู้สึกว่าก็ไม่ได้มีความตึงเครียดอะไรค่ะเพราะว่าคุณพยาบาลเนี่ยก็คุยเพื่อให้เรารู้สึกรีแลกซ์ค่ะแล้วก็พูดให้เรามั่นใจว่ากระบวนการทุกอย่างจะสามารถออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะอย่างแรกที่หลังจากที่เข้าไปเลยเนี่ยรู้สึกว่าไม่นานเลยเพราะว่าพอเหมือนเราหลับตาไปปุ๊บเหมือนเหมือนหลับตาปุ๊บแล้วก็ตื่นขึ้นมาเลยรู้สึกว่าการผ่าตัดเนี่ยมันยาวนานอะไรแล้วก็หลังจากที่เราตื่นขึ้นมาค่ะ มีแค่รู้สึกหน่วงๆบริเวณที่ที่ทำมากกว่า ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเจ็บอะไรมากมายเป็นเพราะว่า ฤทธิ์ของยาด้วยค่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันทรมานอะไรหลังจากที่เราตื่นขึ้นมาค่ะอาจจะมีมีคอแห้งบ้างอะไรประมาณก็เป็นเรื่องปกติของการผ่าตัดค่ะ เห็นครั้งแรกรู้สึกว่าเฮ้ยถึงแม้ว่ามันมันจะแบบยังมีบวมมีช้ำเลือดอะไรบ้าง แต่ว่าพอเราส่องกระจกดูแล้วค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยรูปทรงเนี่ยมันมันเป็นในแบบที่มันที่มันควรเป็นที่มันถูกต้อง คือมีเอ่อมีแคมนอกแคมในมีอะไรครบถ้วนอย่างที่เราเคยเคยเรียนหรือว่าเคยเห็นมาเลยค่ะรู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากๆค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะรู้สึกว่าเหมือนผู้หญิงทุกอย่างแล้วก็สามารถใช้ชีวิตไม่หรือว่าแม้ทั้งฟังก์ชันต่างๆค่ะก็ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นผู้หญิงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ